ยังคิดถึงเรื่องแม่อยู่ใช่ไหมน้าออนเอ่ยถามอย่างรู้ทัน แสงดาวก้มหน้าเงียบน้าออนจึงถอนหายใจและพูดว่า หนูรู้ไหม แม่เขาก็ไม่ได้อยากทิ้งหนูไปจากแม่โจ้หรอกนะ เขา เขามีเหตุผลของเขา เหตุผลอะไรคะนะ เหตุผลที่ทำให้แม่ต้องทิ้งลูกตัวเองไปตั้งแต่ยังเล็กๆ แล้วไปอยู่ในตัวเมือง แสงดาวถามด้วยแววตาตัดพ้อน้าออนลังเลเล็กน้อย มันเป็นเรื่องยาวนะลูก เอาไว้หนูโตกว่านี้อีกหน่อยนะจะเล่าให้ฟังนะ หนูโตพอแล้วค่ะนะ หนูอายุ ยี่สิบ แล้วนะ นะเป็นข้าราชการครูนะสอนหนูมาตั้งแต่เด็กนะต้องบอกหนูได้สิคะ แสงดาวยืนกราน แต่น้าออนก็ยังคงสายหน้าอย่างอ่อนใจ ไม่กล้าบอกความจริงที่เจ็บปวด แสงดาวทำงานเป็นพนักงานร้านกาแฟเล็กๆ ในย่านนิมมานเฮมินของตัวเมืองเชียงใหม่ วันหนึ่งนนท์เพื่อนชายคนสนิทของเธอแวะมาหา แสงดาว งานเป็นไงบ้างวันนี้ นนท์ถาม ก็เรื่อยๆนะนนท์นายมาทำอะไรที่นี่ แสงดาวตอบ มาหาเพื่อนไง เห็นหน้าซึมเลยแวะมาหา นนท์บอก แสงดาวเผยรอยยิ้มเล็กน้อย นายก็พูดไป ฉันเป็นห่วงนะ ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ฟ้าใสผู้เป็นแม่ของแสงดาวกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงอย่างผอมซูบและอ่อนแรง